น่าสะดุดใจคนหนึ่งนะผมว่าเราตัวแค่นี้คุณจะไม่เป็นไรหรอกนะจริงไหมฮะฮะเดี๋ยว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 แต่ว่า ผมมันมีข้อบกพร่องอยู่มากมายอะ ครับ ผมหน้าด้าน ผมเรียนไม่ค่อยเก่งนะฮะแต่ว่าผมมีความจริงใจนะคุณรู้มาแล้วยังมีอีกนะคุณนะแล้วยังมีอีกนะครับคือผมฝันเห็นคุณนะฝันเห็นที่นี่ตรงนี้แล้วก็ชุดนี้ด้วยนะครับเนี่ยใส่ชุดสีนี้นะครับเปียบเลยพอผมเห็นคุณในชุดนี้ผมก็เลยตกตะลึง คุณเชื่อหรือเปล่า
จริงเหรอ กล้าสาบานไหม
อาชง
เก๋
อ๋อเอาหัวสวยจังเลยดูสิ
พี่จอห์นสันครับ
เอาวะ เอาหัว เอาถือไว้ทำไมอ่ะฮะ โธ่นี่ถือให้หน่อย ถือให้หน่อยแล้วเฝ้าของอยู่ที่นี่นะ
เอออ๋อครับครับ
จำไว้นะ
ครับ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 
นี่เราไปเล่นน้ำกันเถอะไป พวกเราไปแล้วว่ายน้ำกันเร็ว
ไปว่ายน้ำกันอยู่นี่นะ
ไป
ครับครับครับเชิญเลยนะครับเราจะเฝ้าของให้เองนะครับตามสบายนะครับ
เอาของมา
โอ้ยหน้าก็สวย หุ่นแล้วก็ดีโอ้ยแต่เป็นนักกีฬาอีกด้วย
ทำไมถึงหลับกันหมดอย่างเงี้ยทำไงดีอะฮะ
นั่นน่ะสิทำไมไม่ตื่นล่ะคะทำไง
นี่ตื่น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 สิตื่นสิทำอะไร
ฮะเกิด
เกิดอะไร
อยู่
อะไรขึ้น
ขึ้นเหรอฮะเกิดอะไรขึ้น
อะฮะ
เหรอฮะ
เหรอ ฮะ
หลับไปเฉยๆก็ไม่รู้อะ
หลับไปเฉย
เขาหลับเหรอไมโครโฟนมันหลับกันหมดแล้วทำไงดีอ่
โอ้ ก็นั่นน่ะสิ
อ๋อ
ะ
หลับหมดเหรอไม่ถึง24ชั่วโมงคงไม่ตื่น
เออ ใช่แล้วไม่ตื่นง่ายง่ายหรอกเออ
อ๋อ ฉันรู้แล้วพวกคุณเอายานอนหลับให้เขากินใช่หรือเปล่าล่ะฮะ
ใช่แล้วจะทำไม
เออฮะ
ก็น่าน่ะสิ
ๆแม่จะแกล้งก็ทำไมล่ะบ้าจังเลย
ทุเรศที่สุดเลย
หมายความว่าไงอะฮะ
ทำไงแล้วก็ไปกันดิ
มันก็นั่งฟังเขา24 ชั่วโมงอะไมโครโฟนไป
ไปเหรอ
ไปเหรอ
ไปไหนอะ
ไม่รู้สิทำไงดี
เอาหัว กลับไปกับเราเถอะนะฮะ นะ นะ
ไปก็ได้
โอ้
ไปไปไป
ไปไป
ไปแกล้งเขาทำไมก็ไม่รู้อะถ้าเขาไม่ตื่นทำไงอะก็นั่นน่ะสิ
ก็ไม่ได้ไปแกล้งเขาเลยเกิดเขาไม่ตื่นทำไงดีอะเนี่ย
ตื่นนะเดี๋ยวเขาก็ตื่นเอง
บ้าจังเลย
เล่น
อะนะ
เล่นอะไรกันก็ไม่รู้บ้าชะมัดเลยอะ
อะไรก็ไม่รู้บ้าบ้าบอทุเรศที่สุดเลยเอากลับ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 
ไป
เออ
อ๋อเดี๋ยวคุณสองคนผมมีของดีมาฝากนะครับ
มีอะไรอีกอะ
ของดีอะไรเหรอ
อะไรอะ
นี่เขาเรียกว่าวิทยุติดต่ออวกาศไง
ไหน
เมื่อก่อนนี่ผมใช้กระแสไฟฟ้าสลับนะตอนนี้ผมปรับคลื่นให้มันตรงคลื่นและใช้การได้ดีมากเลยทีเดียวรู้ไหม
น่าเชื่อเนาะ
คุณทำเองเหรอฉันไม่อยากไว้ใจแล้วคุณแกล้งเราอีกกันเนอะ
จริงสินั่นสิ
บนยอดเขาสามารถรับคลื่นสื่อสารได้ดีนะผมจะพาคุณไปดูและมื้อเย็นเนี่ยผมเลี้ยงเองตกลงหรือเปล่า
จะเลี้ยงข้าวเรา
เลี้ยงข้าวด้วยเหรออุ้ย
ใช่ใช่
เหรอ
ไม่ไปสิเอาไปกันเถอะ
ใช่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 
ไปหรือเปล่า
ใช่
ก็ไป
อะฮะ
ไปเลยไป
สิบอก
โอ้ย
เลยเร็วๆเข้าไปไป
อยู่แล้วเลี้ยง
ไปไปไป
ไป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 เชื่อแล้วดีเองไปไปดีละไปไปไป
ข้าวไปเถอะ
เอ๊ะเดี๋ยวคุณหมายเลข63ขึ้นรถไม่ได้แล้วครับเพราะว่าหัวใจคุณอ่อนนะครับคุณอยู่ที่นี่แล้วนะผมไม่อยากทำให้มนุษย์อวกาศตกใจออกรถได้แล้วไปไปไปแล้วพบกันนะไปเลยแล้วเจอกันใหม่นะ
อืม
นี่ไม่ไปเหรอ
ตกลง
ทำไมไม่ไปอะฮะ
บ๊ายบายนะ
ไปก่อนแล้วนะบ๊ายบายบ๊ายบ
หัวบ๊ายบายจ้า
แล้วเจอกันนะ
าย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อืม ไปเถอะฮะข้างนอกก็มีรถให้นั่งนะครับเราไปรถเมล์กันแล้วกันนะฮะ
คุณวางแผนใช่ไหมเนี่ย
เออ เอาหัวคือผมอยากจะ
อยากจะทำไม
นัดคุณไปเที่ยว
แค่นี้เองอะเหรอ
เออ
งั้นเจอกันวันจันทร์แล้วกันนะจ๊ะ
มันบ้าพวกวิปริตเนี่ยมันบ้า
จริงตายทุเรศที่สุดเด็กสมัยนี้มันเล่นกับพิเรนพ่อแม่ไม่มีเงินหรือไงที่จะซื้อหนังสือพิมพ์มาตัดเสื้อใส่เป็นลูกหลานแม่จะเอาเลือดหัวออกให้ดูสิทุเรศที่สุด
คุณหลีซื่อหมิงครับ ขอบคุณที่มานะครับ
ตายมาแล้ว ถ่ายรูปหน่อยนะคะ
เชิญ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 
ทางนี้เลยครับ
เดี๋ยวค่ะ
ขอทางมาฮะทางมาฮะทางนี้
ทางนี้หน่อยนะคะ
เอาชมถ่ายรูปพ่อหน่อยสนุกเลยครับเอาเก๋ๆนะ
ถ่ายวิวเนี่ยเหรอ
เออ
อ๋อ ถ่ายก็ถ่ายครับ
เฮ้ยอาชงแกดูอะไรอยู่อะฮะ
เออ พ่อก็ถ่ายภาพนี้มีอะไรดีล่ะ
นี่แกก็รู้หรือเปล่าว่าชิวเหยียนนี่คือตัวแทนวัฒนธรรมจีน จะพูดมาเสียเวลานะถ่ายเลยแล้วครับแล้ว
ครับครับ
แจ็คคุณมีความสามารถมากนะคะเชิญดาราดังมาแสดงให้เราดูได้
คุณซื่อหมินยอมผมเกินไปแล้วครับที่จริงผมทำตามหน้าที่
ยอดไปเลยค่ะ
ทำดีที่สุดแล้วครับ
ถึงว่าสิคะทุกอย่างดีไปหมด
คุณซื่อหมินฮะตัดริบบิ้นฮะเชิญฮะถึงเวลา
ค่ะได้ค่ะ
ดาราทั้งหลายเชิญทางนี้ครับ เชิญทางนี้เลยครับ
เชิญเชิญเชิญ
เชิญฮะเชิญ เชิญครับเชิญ
เชิญตัด เชิญตัดเชือกริบบิ้น
โอ้โหผู้หญิงคนนั้นใครฮะสงสัยจะใหญ่น่าดู
ใครบอกเขาไม่ใช่ดารานะเขาเป็นลูกสาวเศรษฐีพ่อเขาก็บดีหลีเย่าจู่
โอ้โหรวยน่าดูเลยสิอย่างเงี้ยใช่ไหม
ก็นั่นน่ะสิ
สวยอีกต่างหากเลย
คุณซื่อหมินฮะเชิญไปที่ห้องนะครับ
ได้ค่ะ
คุณซื่อหมินครับดื่มกาแฟสักแก้วกันแล้วกันนะครับ
ได้ค่ะ
งิ้วคณะนี้เป็นที่นิยมอย่างสูงเลยนะครับตั๋วของเราถูกจองหมดทุกรอบเลย
โอ้ได้งั้นก็ดีสิคะ
คุณซื่อหมินฮะผมมีธุระเดี๋ยวนะครับคุณขึ้นไปก่อนก็แล้วกันฮะเดี๋ยวผมจะตามไปคุยที่ห้องนะฮะ
ได้ค่ะ
เอาคุณเฉินช่วยรับแขกแทนด้วยนะ
ได้ครับเชิญตามสบายฮะเชิญ
ขอตัวก่อนนะฮะ
ว่าไงวันสุดท้ายไม่จ่าย
อะไรกันล่ะของยังไม่ครบ300 เม็ดแล้วผมจะเรียกค่าเสียหายเอากับใครล่ะ
จะเบี้ยวใช่ไหม
เบี้ยวแล้วเป็นไง สินค้าคราวก่อนก็เกรดไม่ถึงอีกคราวนี้จะมาบี้ผมอีกเหรอ
จะจ่ายแล้วไม่จ่าย
นี่คุณฟังผมให้ดีนะ หากคุณมายุ่งที่นี่อีกอย่าหาว่าผมไม่เกรงใจไม่ได้นะ ผมจะแจ้งตำรวจจับคุณอยากจะรู้ว่าเก่งแค่ไหนอ่ะผมมันเหลืออดแล้วนะ
อ๋อไอ้นี่แน่มากนะฮะแน่เหรอ แน่มากใช่ไหมแก อย่าลองนะ โธ่
ช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะ
อะไร
มีอะไร
มีคนถูกฆ่าตายค่ะมีคนถูกฆ่าตาย
พยานระบุว่าจำหน้าฆาตกรได้สงสัยไม่เต็มบาท
งั้นก็บ้าสิแบบนั้นน่ะใช่หรือเปล่าฮะ
ถ้าบ้าจริงก็ไปอย่างแล้วแต่กลัวจะไม่บ้าสิ ถ้าเขารู้ว่ามีคนจำหน้าเขาได้แล้วก็คุณว่าเขาจะทำไง
แต่แหมสารวัตรไม่น่าถามเขาก็จะฆ่าปิดปากนะสิครับ
ใครว่าผมไม่รู้เพราะงั้นคุณต้องไปอารักขาพยาน24 ชั่วโมงไง
ผมอะ ผมกับเขาตลอด24 ชั่วโมงคนละครึ่งไม่ไหวนะครับนี่แย่
จริงๆนะครับสารวัตรให้คนอื่นทำดีกว่านะครับ
แล้วคุณสองคนจะไปปะ Yes or no
มัน
ก็ต้อง yes สิครับ
Good
คุณเติ้ง เขาอายุเท่าไหร่ล่ะ
อายุมันเกี่ยวอะไรกับการทำงานล่ะครับ
คุณลุงครับอายุประมาณ45ครับ
45เหรอ
ครับคือ <laughs> อายุอาจจะมากไปหน่อยนะฮะแต่เป็นแค่ตัวเลขฮะเขาเป็นผู้รอบจัดมากที่สุดของโรงพักเลยทีเดียวฮะ
<laughs> แสดงว่ามือเก่านะสิ <laughs> ไม่เลว จึ๊กไข่ แสดงว่ายังฟิตดีมีปฏิกิริยา นี่แล้ววิ่งได้สักกี่วินาทีนะฮะ
ประมาณ20 วินาทีครับ
20 กว่าวินาทีอายุ40 กว่าก็นับว่ายังแข็งแรงดีนะไม่เลวนะ <laughs> เออ อาเติงฉันก็รู้คุณลำบากใจไม่น้อย ยังไงเธอก็เป็นหลานของฉัน ฉันไม่อยากให้เดือดร้อนนะ ฉันว่า ขึ้นชื่อว่าตำรวจถ้าเขามาอยู่ในบ้านเรา ก็ทำให้เราอุ่นใจแล้วก็พอขู่โจรได้นะ เออ นี่อาหมิงสั่งโดเบอร์แมนหลายตัวหน่อยนะก็พอดูคุณหนูได้นี่นะ
ครับ ท่านครับ
นะ
ได้เวลานอนแล้วไปพักสักหน่อยเถอะครับ
โอ้ยฉันยังไม่ง่วงเลยนี่นะ นอนแล้วทำไมไม่แข็งแรง
ระวังค่อย
จะนอนหน่อยก็ดีเหมือนกันนะ
ๆผมจะเอายาให้ทานนะครับ
ขอประทานโทษครับท่านหลุยส์ครับ
เอาล่ะมีอะไรคอยถามกับลูกของฉันนะตอนนี้เขายังนอนอยู่เฝ้าให้ดีๆนะ
ค่อยๆเดินค่อยๆเดินครับ
พวกคุณระวังให้มากหน่อยนะเกิดอะไรขึ้นมาพวกคุณรับผิดชอบกับเราเองกันแล้วกัน คุณลุงฮะ
พวกเศรษฐี เห็นเราเหมือนสุนัข ดีไม่ได้มารักษาตัวพ่ออารักขาแค่โลกฮะ
ฉันจะบอกให้นะอย่านึกว่าสบายนะ
ทำไม
ยายลูกเขาน่ะอาจจะร้ายซะยิ่งกว่าพ่ออีก